ครับสำหรับอีกตัวนี้ก็เป็นอีกตัวครับ เป็นมาชื่อว่าสิงโตไอ้ตัวนี้จะดื้อครับจะดื้อ แต่ก็ เรื่องการขี่การอะไรจะยากๆนิดนึงครับแต่ว่า ไม่เตะไม่กัด ครับ หยุด นิ่ง ยกขายกขายกดีๆยกดีๆยกขาดีๆยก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 ดีๆนิ่ง จำไว้ นะครับตัวนี้มันจะเป็นมาสูง แล้วก็จะเป็นมาที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับ สูงประมาณโครงสร้างเขาจะดีนะครับ แต่ว่าเป็นมาที่ จังหวะการขี่ทีแรกจะมีปัญหานะครับเขาจะยกหน้า นะครับเขาจะยกหน้าก็มีพฤติกรรมแค่นี้แค่อย่างเดียวครับเรื่องอื่นไม่มี ไอ้เรื่องเตะเรื่องกัดไม่มีครับ หยุด